วันต่อๆมาก็พากันหน้าตรึง <laughs> นะครับ บางคนก็มาหลายรอบนะครับ ก็ อาจจะซีเรียสได้บ้างนะครับ แต่เท่าที่ ดูท่านได้นิเทศพวกเรานะครับ หรือขอเอกสารท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดียิ่งนะครับ พวกเราทุกคนก็ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายหลังจากที่ การประเมินค่อนข้างที่จะเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คงจะเป็นสุดท้ายในการที่จะรับฟังผลนะครับ การประเมินทุกมาตรฐานที่ท่านจะได้อนุเคราะห์ว่าเราจะได้ระดับใดนะครับ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้ง5ท่านได้ดำเนินการประเมินได้ ขอเรียนเชิญครับ
ท่านประธาน คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะ หัวหน้างานนะคะ คณะครูบุคลากรนะคะ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ คณะของผู้ประเมินทั้ง 5 ท่านนี้ก็ได้มาทำการประเมิน ครบ 3 วันนะคะ ทั้งหมดก็ 12 มาตรฐานด้วยวิธีการสังเกตศึกษาเอกสารและก็สัมภาษณ์ ก็ได้ข้อมูลที่ครอบคลุม มาตรฐานตัวบ่งชี้และเกณฑ์ต่างๆนะคะ ตามวิธีการของสมศ.แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้